นี่เหรอได้แล้ว นี่ อันนี้เป็น สะพาน ต่อ สะพานข้ามแม่น้ำ แม่น้ำอย่างกับฮู้ โอ้โหกว่าจะสร้างได้อีกกี่วันวะเนี่ย เซฟหายครับนี่ให้เลย
มาสร้างละ <laughs> นี่นะ
เออ นี่เดี๋ยวพาไปชมข้างบนด้วยไป ข้างบน ข้างบน เอาเอาเอาเดี๋ยวไปเจอแมงมุมตายละ
เออมาถึง
เออ
Bam! Alley hoops, bringing the light.
นี่เดี๋ยวพาไปชมข้างบนครับ อันนี้ทางขึ้น นี่เราเจอกรรมกรคนหนึ่งครับกำลังแปลงอยู่ <laughs> อันนี้ห้อง ห้องประชุม อ๋อ ห้องประชุมมีหุ่นด้วยเนอะ ใส่ชุดครบทุกตัว อันนี้มันมาสค์ไรเดอร์นี่หว่า
ไหนวะ
นี่สุ
ห้องประชุมห้องหุ่นอยู่ไหนพี่
นี่นี่ ที่ขึ้นมาเกิ่งอ่ะ
<laughs> อยู่นี่
That tastes really good.
เก้าอี้นี่โคตรเท่อะไฟแบบกะ
นี่ อันนี้เอาไว้ชมวิว รอตอนเช้าก่อน นี่ อันนี้ ต้องไปชมพิพิธภัณฑ์หุ่นนี่ เดี๋ยวตามไฟแป๊บ อ้าว หน้าทะลุ นี่มีหัวมดอ่ะ
<laughs> พี่
ต่อ ยัง
ประตูแปะ เปิดไว้
หัว หัวไอ้แก๊สเน่า นี่ในนี่มี เห็บ ซากมด ฆ่าตัวไอ้แก๊สที่สีดำไปต่ออันนี้บอสใหญ่ ทางนี้มีละ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวเราต้องต่อเติมข้างบนนี่ เพื่อมีห้องเยอะๆหน่อย
โอ้
<laughs> ขวานจ้ำหัวพี่
กดผิด กด จะกดกระโดดเลย
อันนี้เครื่องทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย
โอ้ ย
<laughs>
พี่ แต่บ่เป็นหยังตกมาอยู่ยอดหญ้าเนี่ยฮะ ดีนะใส่ใบไม้ไว้อะ
เกือบตายอ่ะ เฮ้ยแมงมุมมันหายไปไหนหมด
มันเหี่ยนนะพี่เหี่ยน เราต้องรับก่อนแล้วมันจะรีใหม่เลยอ่ะ
เฮ้ยไปนอนไปนอนดีกว่า
ตอนนี้เรายังไม่ได้รับก็มันยังไม่ได้รีไง
นี่ อันนี้เป็นภายในบันไดไม่ใช่สะพาน
เฮ้ยพี่ลองพี่ลองออกไปดูมุมไกลๆอ่ะมันเท่ดีนะ
มันเมื่อคืนมองไม่เห็นอะ ต้องไปดูไหนดูอะ
อยู่ตรงที่สะพานด่วนที่ผมสร้างก็ได้พี่
อ๋อ นี่นี่นี่ อยู่ข้างล่างนี่
นี่โดดลงนี่ก็ได้ก็จะ
โอ้ยอยู่ไกลเกินมองไม่เห็น
เนี่ยอยู่ที่ผมเนี่ยอ๋อเหมือนเมืองร้างเลยอ่ะ
อืม เดี๋ยวต้องนอนก่อนกลางวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปเออตรงนี้สุดเลยอะ
ผิด หัวใจนะมันขึ้น มัน พี่ทำทางขึ้นถึงแค่นั้นแหละ เพราะว่าบันไดให้มันตัดข้างบนออกมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปต่อเติมข้างบน
เขาแปลงแปลง
เดี๋ยวไปฝั่งฝั่งนู้น เฮ้ย พี่ว่าเขานอนกันบ่ เดี๋ยวไปฮับเควสเห็นชุดหนึ่ง
Feeling a little low energy. Oh.
เฮ้ยแม่ขาเปีย
Need to recharge.
ติ๊ก
ขาเปีย
<chuckles>
ติ๊ก
แต่ว่าขา ขาเปี้ยมีแรง
ตะกี้ผมคอหักเลยเนี่ยคอไปตั้งหลังอ่ะเนี่ย
ขา พับ
It's no lemon crime, but it's
ขามัน พับ
คอหักอ่ะ
better than nothing. Nice and clean.
นี่ทุเรศเกินนะ
เออเนี่ยคอหักอะไงไม่หันเนาะไม่เห็นเนี่ย
Choke it down, Pete. Ugh, it's worse than Dad's Brussels sprouts.
เข้ามาหันว่าแต่คนอื่นหันอะ
อืมแม่น
ของเออเด้ง
เออหายไปไหน
หัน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 
เอ๊ะเราต้องมาดูตอนกลางวัน
เออเออไปเรื่อยละโต๊ะเดี๋ยว
เนี่ย ตอนกลางวันนี่เห็นชัดเนอะ ต้องไปดูตรงต้นไม้
ผมว่ามันก็ทำให้มันสมจริงอยู่นะแบบถ้าครัวบ่มีฐานมันจะมันจะอยู่ไปได้อะ
อืม
สมจริง
เนี่ย สะพานข้ามมันแม่น้ำในในระยะ
สมมติ
<laughs>
สมมติว่าถ้า
เฮ้ยแดดออกแล้ว โอ้โห
สมมติว่าถ้ามันจะแก้บั๊กแต่แต่มันแบบแก้บั๊กแบบถ้าบ่มีฐานสร้างไม่ได้
อืม
ต้องเหมือนสมจริงไงเห็นไหม
พี่ว่า
ลอยฟ้าอ่ะลอยลอยไปได้หรอก
มันต่อจากกันไง มันต่อกันไปไง ต่อจากแผ่นที่ต่อบนพื้นดินน่ะ
อืมอืมแต่ถ้ารีไซเคิลกำไม่หายหมดนะถ้ามันมีฐานอ่ะ
อืม คาบูบสไปเดอร์สามตัว ตาซะ
จ้ะเนี่ย
ค่าสติงบักโหทำชุดเกราะ
อืม
ที่ซ่อมเกราะอันนึง
เอาเติมบล็อกเอาเติมบล็อกให้มันไปไปเจาะบูบจริงไง
พูดไง ที่อัน
พื้นไม่โอ๊กนั่นเนี่ยตัวหนึ่งอ่ะ
ที่ พูดไง ที่ใบไม้ที่มันกบดานอยู่นั่นน่ะ แล้วก็ที่หังมันน่ะสามตัวพอดีอะ
อืม
ที่รังที่มุดรูเข้าไปตรงไม้กระดานน่ะ จำได้หรอ ไม้กระดาน
แถว ป่านั่นน่ะนี่เออตัวหนึ่ง
เอาไปเปิดในรังมันก่อนเลย
เอ้า ไปตีแล้วกันเนี่ย ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวสู้ได้ก่อน
ไปไหน
ไปด้วยกันพี่ในรังมันนะ
ปืนไม่โอกเนี่ย
เดี๋ยวพี่กินอาหารแป๊บ ลุก
No water filtration tablets needed.
เอาละ อิ่ม อยู่ไหนเนี่ย
ปืนไม่โอกนี่อ๋อ
อ๋อ รับอยู่ฮะ
อืม
บหลับแล้วพี่ตื่นแล้วเนี่ย
ยังยังยัง
เฮ้อ
รับอยู่
รับอยู่รับอยู่
เอ๊ะผมยังเห็นมันยังไม่ดีวะ
มาเลยมาเลยเนี่ยอยู่ใกล้มันได้เนี่ยเขาตุ๊บพร้อมกันเลย
มันรับอยู่มันรับอยู่
ตุ๊บพร้อมกันเลย
หนึ่งสอง ใส่ลูก เฮ้ย มัน มันทำให้เขาตกใจ
เหมือนเลย
เฮ้ยเหมือน
เอามึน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  โอ
เฮ้ย้
ย ตีก้นมันเรียบร้อย
อืมอืม หมดจ้อย เป็นซ่า
ดีนะพี่แปลงไฟไว้ในนี่ตัวอะ
ในนี่มืดตึ๊บ
เออ เฮ้ยเอาหนามไปทำสมูทตี้ก่อน หมด
อืม ผมไปฟันไปดีกว่า หมดเหมือนกัน แต่มีในฮอทดอกมันเยอะนะ
ตุนไว้ตุนไว้
สามสิบอันได้สมูทตี้สิบอัน กึ่งบรรลุว่าต้น
พี่ว่าทำ พี่ว่าทำเครื่องปั่นมาอันเถอะ ลูกกันปั่นอยู่น่ะ
เออ มันอ๋อมันเข้าได้สองคนแต่แต่มัน
อืมปั่นได้กับอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอบบัวมาแปลง
ครัวมันใจ๊โคตรง่ายเลย มันแค่ใจ๊ไม้โอ๊กเนี่ย
ฝาแล้วก็ถั่ว
อ๋อ
ใจ๊ถุง
เดี๋ยวเก็บต้นถั่วตำนี้ สองสามอันมาได้ต้นถั่ว
เนี่ยข้างแล็บเรานี่พี่
อืม
แปลงมาสักสามอัน
Hydration is the key to performance.
แวบ แวบ ว่าแปลงบ้านที่เนี่ยสุดยอดละ ใกล้
อืม
ใกล้กูยังอ่ะ
เอ้ยพี่ชอบห้องนี่ว่ะเท่ดิห้องประชุมเนี่ย
มี อืม
ห้องประชุมนี่ perfect สุดละตังบนท่าน ก็ต่อเติม
แปลงหุ่นเนี่ยแปลงหุ่นไว้ โชว์ชุดทุกอันอ่ะ
นี่ก็ครบแล้วนะ เนี่ย เหลือชุดแมงมุมที่ยังไม่มี ยังไม่มีหมวกอ่ะ
อืม
ต้องจะ
เดี๋ยวมันตึงเครื่องแปลง รอกำ
ต้องใช้เขี้ยว จะต้องแปลงชุดเอาหุ่นมาตั้งกับตัวเพราะว่า มันขาดชุดอันนี้ ชุดอันนั้นน่ะ ชุดวิ่งเร็วอ่ะกับหน้ากากแก๊ส หน้ากากแก๊สใจหลายอย่างเนอะ
เอ้าไปไหน
อ้าวที่ปั่นมีไหนแปลงยัง
เนี่ย
Don't even need to boil it.
วางไหนเนี่ย
นี่นี่มุมนี่มุมเนี่ยมุมเนี่ย
จอกนี่เหรอ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หรือว่าข้างที่นอนนี่
จอกนี่จอกนี่
จอกนี่ นะ แบบว่า
ปั่นละหีบปั่นละ
ที่นั้นเนี่ยไปง่ายสุดเออ ไม่ไม่รู้แน่เลย
ฮะมาดูเหรอ
เอ้า
แม่งอยู่นี่เหรอ
มันหลุดนะพี่
สตรีมนวดดุดแล้วไง
พี่โน้ตได้ on stream ไหมก่อน บางเตื้อผมเห็นของพี่โน้ตบ่ on นะ เนี่ยของพี่โน้ตออฟไลน์อยู่นะ stream อะ
เออ กวนตีน
มีของพี่ไม้
เฮ้ย
on คนเดียว
พี่ไอ้นิโนคุนี่นี่ลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ
ฮะ
นิโนคุนี่ มีให้โหลดเถื่อนอยู่ป่ะ
มีมี